สวัสดีครับ คนที่ชื่อว่า พบกับผม Toze Channel นะครับ กับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่เขตหนองจอกนะครับ ก็อยู่ที่ Harajuku Thailand นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า หนองจอก ก็มีสถานที่แบบนี้นะครับผม นี่เป็นที่เที่ยวแบบ สไตล์แบบ ญี่ปุ่นเลยอะ ทั้งที่อยู่ในเขตแบบรอบนอกของกรุงเทพมหานคร หนองจอก ใช่ ใช่ นี่ครับฮานิมิซากุระเทศกาลชมซากุระ เขาน่าจะแค่ช่วงนี้ครับ ใช่ คงไม่มีตลอด แล้วก็มีตัวโทโทโร่ด้วยนะครับ เดี๋ยววนมานะครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ <coughs> ใช่ ใช่ เนี่ยครับมีเสียงนะแดะใช่ไหม แกะ แกะ ใช่ ทรงเหมือนแพะเลยนะบางตัว แต่ส่วนใหญ่เป็นแกะแล้วก็มันได้มีม้าด้วย นะครับ เนี่ยครับ มีม้าด้วย แต่มองระยะไกลๆ ใช่ มี แกะครับ นี่ครับ อุ๊ย <chuckles> ตกใจ นี่ อันนี้ครับแกะ ใช่ๆ แกะด้านในนี่ เนี่ยมีแบะด้วย โอ้โฮ กระโดด ใช่ครับ โอ้โฮ <chuckles> หลายตัวเลยอะ ใช่ๆ นี่ประมาณนี้คร่าวๆ ที่นี่เลยครับ ฮาราจูกุ ใช่ครับ ใช่ บิงซู นมหก ใช่ ชื่อเขานะ อ่านตามชื่อเขาเลย ใช่ บิงซูนมหก <chuckles> แกะ ใช่ มีแกะจริงๆ เห็นไหม ผมพามาดูแกะแล้ว นะครับผม ใช่ๆ ข้างๆมีเหมือนมีประภาคารเหมือนมีหอคอยอะไรสักอย่างด้วยนะ เออๆแล้วข้างๆก็มีเหมือนภูเขาฟูจิ ใช่ไหม โอ้ยยังไม่ได้วนมาถ่ายรูปเลยตรงนี้มันต้องเข้ามาด้านใน ต้องเดินสวนกับทางม้าทางแกะด้วย ใช่ นี่ครับ มี โอ้โฮใส่ญี่ปุ่นด้วย ใช่ เราจะเดินไปทีละจุดเลยนะครับผม อันนี้ทำความเร็ว 15 โอ้โฮไม่น้อยจัง <chuckles> ใช่ ก็เริ่มที่โทโทโร่ก่อนเลยครับ โทโทโร่ นี่ สวัสดีครับโอเค อันนี้ด้านหลังเจ้าโทโทโร่นะครับ ปรื๊ดเลยอย่างนี้เลยนี่ นะแล้วก็มีรูปเป็นเสาโทริอินะครับ รูปเสาโทริอิ สวยๆ ใช่ เสาโทริอิเป็นประตูสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าศาลเจ้าเป็นสถานที่สิงสถิตของเทพเจ้าญี่ปุ่นโดยคนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเสาโทริอิเป็นสิ่งกั้นกลางระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งเทพเจ้า เมื่อเวลาผ่านไปเสาโทริอิไม่ได้เป็นเพียงซุ้มประตูธรรมดาแต่ได้หลอมรวมเป็นจิตวิญญาณของวัฒนธรรมญี่ปุ่นและทั่วโลกไปแล้ว ต้องเสาโทริอินะครับ ต่อไปเป็นรูปนี้เลยครับ ใช่ ทำให้คิดถึงพวกซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> มีดอกไม้เยอะๆแบบดูบรรยากาศแบบดูแบบโรแมนติกเพราะนี่คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ ในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของประเทศญี่ปุ่นครับจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี คนญี่ปุ่นเรียกว่าโมโมจิการิ คำว่าการิจริงๆแล้วจะแปลว่าการล่าสำหรับคนไทยหมายถึงการไปชมใบไม้เปลี่ยนสีตามป่าตามเขาพื้นที่สูงอากาศก็หนาวๆและยิ่งสวย นี่ครับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ อันนี้ห้องน้ำไม่มีอะไรข้ามไป นี่ครับร้านนี้นะครับก็ไปเขาเรียกว่าด้านข้างจะเจอกับด้านข้างร้านจะติดกับบึงเลยนะครับบิงซูนมหกนะครับ นี่ โหคลายร้อน3เมนูเลยนะกุสโตเซนเบ นะครับแล้วก็ร้านนี้ครับกุสโตทาอิยากินะครับกุสโตทาอิยากิ จะเป็นแบบโหขนมนี่ไปญี่ปุ่นเลย นะครับ กุสโตวอฟเฟิลโคนโอ้โหถั่วแดงญี่ปุ่นชาเขียวซุปครีมข้าวโพดช็อกโกแลตบวกแอลมอนด์ช็อกโกแลต คัสตาร์ดครีมนะครับแล้วก็แฮมไก่ลมควันบวกชีสฝอยทองบวกมะพร้าวอ่อนสตรอเบอรี่ครัวซองเปล่าไม่มีไส้แล้วก็ช็อกโกแลตบวก banana แล้วก็นมฮอกไกโด นะครับผมโอ้โหมีให้เลือกหลายรสมากๆรวมถึงไอศครีมอะไรอย่างนี้ นะครับ ถ้าชอบก็ลองมาดูเอาละกัน นะครับ โอ้โหหลายรสร้านย้ายไปอยู่ food truck ด้านหน้านะคะก็ เดี๋ยวเดินผ่านด้านหน้าอาจจะเห็นนะครับผมไม่รู้จะเดินผ่านป่ะนะเดี๋ยวผมจะลองดู นะ ตรงนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นชุมชน ญี่ปุ่นเลยเพราะบ้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ควันออกด้วยนะครับโอ้โหเข้าบรรยากาศเลย นี่ครับ ฮาราจูกุ soft cream ครับผม นี่มี2รสนะครับรสนมกับรสช็อกโกแลต นะครับอันนี้นินจาเบอร์เกอร์ นะครับโอ้โห นะครับตะลุมบอลจิ้มจุ่ม นะครับ โอ้โหแล้วก็มี ภูเขาไฟฟูจิด้วยนะครับ ใช่ด้านนี้นี่จะเป็นแบบเหมือนแบบมีโคมอะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็ จะมีรูปภาพเป็นพัด นะ ฮาราจูกุ ด้านนี้ก็มีคำว่าฮาราจูกุเช่นเดียวกันครับแต่จะมีเก้าอี้สีสีอย่างนี้อยู่4ตัวด้วยกันเก้าอี้4สี เก้าอี้4สีนะครับ เก้าอี้4สี ได้พอด้านนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มีรูปภูเขาไฟฟูจิอย่างที่บอกไปแล้ว นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ทงคตสึคาซังราเมงทงคัตสึคาซังราเมง ก็มีรูปแบบ ใช่ไหมบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย นะครับ แล้วก็ทามะยากิแมวกินปลา นี่ เขาเรียกว่าอร่อยติดใจไม่ต้องมีไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยครับทามะยากิ นะครับแล้วก็นี่ครับซันจิโร่คิทเช่น นะครับจะมี แบบอย่างนี้ด้วยนะครับคือเป็น โอ้โห แบบตุ๊กตาอะไรสไตล์ญี่ปุ่นเลยอะ อันนี้ติดบึงนะครับ ต้นไม้เขียวขจีมากตอนนั้นปลูกแบบ ต้นไผ่คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นเลย อันนี้ก็มีรูปภาพนะครับเป็น รูปฮาราจูกุ นี่ตอนนี้ก็สวยครึ่งรูปยังสวยเลยอะ แล้วด้านบนโอ้โห นี่ครับแล้วก็นี่ครับผ่านมาเมื่อสักครู่นี้อันนี้มาอีกหนึ่งรูปครับเป็นรูปนี้เป็นเด็กกอดโทโทโร่นะครับ โอ้โหอันนี้ก็น่ารัก นะแล้วก็ครึ่งบนเป็นรูปนี้ นี่ครึ่งบนเป็นรูปนี้ครึ่งล่างเป็นรูปนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ใช่ ด้านนี้นี่เป็นบรรยากาศแบบ ญี่ปุ่นเลยและสายท่อสีทองทองมาเลย นะฮะ อันนี้ก็สาย สีทองทองเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็มาที่บึง นะอันนี้ก็ล่องน้ำอีก ใช่ๆอันที่บึงนี้เลยครับ นี่มีเสาโทริอิย่อมๆนะครับแล้วมีคำว่าฮาราจูกุนะครับ ด้านนี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โหนี้ด้านในร้าน โอ้โห แล้วก็มีสะพาน เจอเสาโทริอิ ใช่ครับสะพานอีกรอบหนึ่ง ต้นซากุระ ใช่ๆโอ้โห ใช่ครับเนี่ยครับสะพานสีชมพู ไอศกรีมก็หมีพูอือฮึ ใช่ๆ ใช่ๆเวลาเดินตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมันจะมีร่องน้ำเป็นคลองอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงคล้ายๆคลองแต่ไม่ใช่คลอง น่าจะมีเขาเรียกว่า จุดถ่ายรูปต่างหากอยู่แล้วนะครับ โอเคไปด้านนี้กันครับมาด้านนี้กัน ผ่านร่องน้ำนี้มาเลย นะครับสวยๆ สวยมาก เป็นร่องน้ำ ใช่ แล้วคุณจะได้พบกับ ตุ๊กตาไล่ฝนครับโอ้โห เรียงกันเยอะมากๆเนี่ยครับตุ๊กตาไล่ฝน มี สีเขียวเข้มเขียวอ่อน ฟ้าไอ้ไม่ฟ้าไม่มีฟ้ามันอันนู้นไอ้ขาวแล้วก็เหลืองแล้วก็แดง โอ้โห5สีเลยนะครับ ตุ๊กตาไล่ฝน ใช่บางตัวนี้ป้ายเขาเรียกว่าอะไร วาดหน้าไว้ด้วย นะครับ นี่เป็นเหมือนแบบมีหน้าตาด้วยนะครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ตุ๊กตาไล่ฝนนะครับ ฮอกไกโดซีฟู้ดตรงนี้จะมีรูปภาพอีก2รูปภาพครับ เป็นรูปแมวกวักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีแมวอยู่บนหลังคา แล้วนี่แมวกวัก ใช่ครับด้านบนไม่ค่อยมีอะไรครับด้านล่างสวยกว่าเยอะ โอเค เนี่ยด้านเนี้ย แล้วตุ๊กตาไล่ฝนตัวเล็กๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีรูปภาพอีกหนึ่งรูปภาพด้วยกัน นะครับ ก็คือเป็น คำว่าฮาราจูกุนั่นเอง นะครับแต่ตรงนี้นกจะบินผ่านบ่อยมาก นะครับถ่ายรูปไปอาจจะติดนกอยู่บ้าง นะครับยังไงก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะครับ แล้วนี่ครับก็จะเจอรูปพระไดบุตสึ นะครับผมพระใหญ่ไดบุตสึ เมื่อก่อนเขาว่ากันว่าต้องไปที่ญี่ปุ่นที่เดียวใช่ไหมตอนนี้ประเทศไทยก็มีครับมีที่ ลำปาง นะครับ ใช่ๆดอยพระชาน อำเภอแม่ทะ วัดพระธาตุดอยพระชาน ดอยพระชานแม่ทะลำปางนะครับแต่ว่าประวัติของพระใหญ่ไดบุตสึครับแห่งเมืองคามากุระหรือพระรอดของญี่ปุ่นนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1252 มีอายุถึง 764 ปีเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของญี่ปุ่นตั้งอยู่ที่เมืองคามากุระ มีความสูงถึง 11.30 เมตรในปีคริสตศักราช 1498 และปีคริสตศักราช 1923 ประเทศญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงแต่พระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้เสียหายมีแค่ส่วนฐานองค์พระเท่านั้น เองที่เสียไปบางส่วน โอ้นี่นกเอาผ่านเนี่ย อันนี้ครับพระใหญ่ไดบุสึครับ มาทางด้านนี้ครับก็จะเจอฮอกไกโดซีฟู้ดใช่ไหมครับซึ่งจริงๆจะเป็นทางด้านเดียวกับตรงนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าต้องเลื่อน <laughs> ไม่ใช่ ต้องเห็นได้ว่าต้องมาทางด้านนี้ ซึ่งเป็นรูปแมวกวักใช่ไหมอย่างที่ผมบอก เนี่ยนึกต่อจากเมื่อกี้ ย้อน replay กลับไปดูได้ก็คือถ้าเข้ามาทางนี้ก็คุณก็จะเจอฮอกไกโดซีฟู้ดแล้วคุณจะเจอด้านนี้ เจอที่เป็นเหมือน โหแบบตำแหน่งของแมวกวัก เนี่ยครับโหแมวกวัก สวยๆเชือกด้านหน้า ด้านหน้าด้วยนะครับเนี่ยครับแมวกวัก ใช่ ตำแหน่งด้านนี้เลยครับโอ้โห ขึ้นมาเห็นชัดๆเลยนะ ใช่ๆโอ้โหสวยมาก แล้วก็เดินมาด้านนี้ก็เจออีกศาลาหนึ่งนะครับ อีกศาลาหนึ่ง เป็นเหมือนแบบ เขียน นี่เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นแบบเนี้ยนะครับ น่ารัก ประมาณว่าขอให้โชคดีขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ขอให้รวยๆเฮงๆอะไรอย่างเงี้ยจะเขียนพวกนี้ ใช่ครับ สวยมากๆ ขอให้เรียนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันครับ <coughs> โอ้โฮแล้วนี่มีเหมือนมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใช่ ตรงกลางแท่นนี้เลย นะครับ นี่ครับ Harajuku ใช่เหมือนผมพามาเที่ยวญี่ปุ่นเลยใช่ไหม บรรยากาศนี่เหมือนมากๆแม้กระทั่งตรงนี้ครับที่เป็นห้องน้ำก็มีรูปชายกับหญิง นะครับ โอ้โฮ นี่เป็นแบบเหมือนบ่อน้ำ และเนื่องด้วย เขตหนองจอกเป็น พื้นที่ในเขตที่มี คนนับถือศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีห้องละหมาดด้วยนะครับ <coughs> ใช่ สำหรับไว้แบบนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเยี่ยมเยียนนี่อาจจะเป็นแบบ ชาวมุสลิมนะ ก็จะได้แบบมีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยมีห้องละหมาดด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ครับสวยครับสวยครับ โอ้โฮตรงกลางนี้เลยครับสวยครับ ด้านหน้านี้เลยครับโอ้โฮสวยครับ นี่ครับด้านข้าง เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็มีรูปภาพอีกครับ ใช่ ใช่รูปภาพนี่ยาวๆนี่ครับด้านข้าง ใช่และที่นี่ก็คือสีเหลืองๆนี้นะครับ วัดคินคะคุจิครับ วัดคินคะคุจิหรือที่รู้จักกันในชื่อวัดทอง เหลืองๆด้วยแต่ว่าเหลืองออกทองๆเลย ซึ่งทรงนี้จะทำให้มีเหมือนมีโมเดลที่เหมือนอีกที่หนึ่งก็คือเจพาร์คศรีราชา ใช่วัดทองนะครับเป็นวัดพุทธนิกายเซนสำนักลินไซ นะครับตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเกียวโต นะครับและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นโดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกครับเมื่อปีพุทธศักราช 1994 หรือปีพุทธศักราช 2537 นี่เองครับ โหสวยมากถ้าอยากเห็นแบบโมเดลคร่าวๆก่อนนะไปที่เจปาร์ค ศรีราชาตรงพระใหญ่ไดบุตสึเป็นของลำปางใช่ไหม อันนี้เป็นของศรีราชาชลบุรีนี่เองครับ โหนี่สวยครับเป็นรูป ทางเข้าด้านหน้า สวยจริงๆสวยทางนี้ แล้วก็มาทางด้านนี้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าซุ้มนี้นะ ขอเก็บอีก2จุดก่อนนะครับก็คือ Harajuku Station ก็คือรถไฟ นะครับความเร็วสูงนะครับ รถไฟความเร็วสูงครับประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่ได้คิดค้นรถไฟความเร็วสูงครับเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อในวันที่1ตุลาคม1964นะครับหรือปี2507นะครับพ.ศ. 2507เพื่อให้ทันเวลากีฬาโอลิมปิกณเมืองโตเกียวครับ ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็มีหมู่บ้านเพิ่มใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เพิ่มหรอก มีหมู่บ้านที่เขาวาดไว้แล้ว ชื่อว่าหมู่บ้านโออุจิจูคุนะครับผมเป็นหมู่บ้านโบราณครับที่สร้างขึ้นในสมัยเอโดะครับอยู่ในจังหวัดฟุกุชิมะเมื่อประมาณปีคริสตศักราช1640นะครับในปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยลักษณะทางธรรมชาติและอาคารบ้านเรือนแบบโบราณที่ปกคลุมไปด้วยหิมะช่วงหน้าหนาวครับทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยครับนิยมไปเยี่ยมชมหมู่บ้านโบราณโออุจิจูคุกันอย่างมากมาย รวมถึงภาพนี้ด้วยครับด้านข้างครับนี่เหมือนมีซากุระ สวยๆนะครับ นี่ครับแล้วก็เข้าไปข้างในได้เลยครับ เพราะเราไปเยี่ยมชมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะได้พบกับ รูปปั้น สุนัขนะครับ ด้านซ้ายก่อนไหมครับด้านซ้ายก่อนก็ได้ครับ โอ้โหเจอลิงด้วย นะครับ ได้ฝั่งนี้ก็มีลิงนะ ครับ คร่าวๆแล้วกันหงายหลังมากไม่ได้ตกน้ำนะครับนี่ครับมีน้ำอยู่ นะครับก็ มาพูดถึงเรื่องของลิงกันนะครับก็คือสวนลิงหิมะ นะครับ ที่เดียวในจังหวัดนากาโนะนะครับ จังหวัดนากาโนะเป็นหนึ่งในจังหวัดของญี่ปุ่นที่มีหิมะตกสะสมมากที่สุดและยังมีเมืองออนเซ็นเก่าแก่วิวสวยมากมายแต่มีออนเซ็นอยู่แห่งหนึ่งครับที่แปลกประหลาดกว่าที่อื่นเพราะออนเซ็นที่นี่ไม่ใช่ให้มนุษย์แช่คือไม่ให้มนุษย์แช่ แต่มีไว้ให้ลิงแช่ซึ่งก็คือเจ้าลิงแก้มแดงนั่นเอง นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีรูปภาพด้วยนะ ใช่ สวย เหมือนแบบล้อมรอบเลยโอ้โหเป็น คลองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มาดูทางด้านนี้ครับเป็นนกกระเรียนมงกุฎแดง นะครับเป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรในญี่ปุ่นนกกระเรียนมงกุฎแดงครับหรือนกกระเรียนแมนจูเรีย เรียกว่าทันโช เป็นสัตว์ที่เชื่อกันว่ามีอายุยืนยาวนับพันปีครับเป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนของโชคลาภความรักและความจงรักภักดี ก็คือนกกระเรียนมงกุฎแดงครับเอามาดูกันครับ <coughs> นี่ ตรงนี้เห็นชัดทั้งคู่เลยนะครับ นกกระเรียนมงกุฎแดงนะครับ นี่ครับสุดยอด ตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวากันเลยทีเดียว นะครับ นี่ เรียบร้อย อนุสาวรีย์ สุนัขตัวนี้นะครับก็คือที่ญี่ปุ่นก็มีนะ แล้วผมไปเจอที่เชียงใหม่ด้วยทำให้คล้ายกันแต่ว่าเป็นตัวสีออกดำๆหน่อยที่ แถวนิมมานเหมิน ใช่แถวนิมมานเหมิน นะครับ แล้วก็ฮาราจูกุนะครับ ด้านนี้ ใช่ นี่ครับด้านหน้านะครับมาด้านข้างก็มีนะ สีชมพูเนี่ย ใช่ครับ เดินผ่านไม่ครบยังไง บอกได้นะ บางทีอาจจะมีจุดที่น่าสนใจอีกแต่ผมอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปดูหรือเข้าไม่ถึงหรือไม่ผ่าน ไม่ได้เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ๆ โอ้โฮ ใช่อันนี้ เหมือนมี รูปภาพ ไม่ใช่รูปภาพเป็น โอ้นี่ขายของครับเนี่ย อันนี้เสื้อ อันนี้มีม้านะครับ ใช่ มีม้า อันนี้ครับเช่าชุดยูกาตะ นี่ครับโทโทริโอ้โฮ ฮานสักอย่างหนึ่ง ใช่ๆ อ๋อเนี่ย เช่าชุดยูกาตะ โอ้โฮเต็มไปหมดเลยครับมีเด็กด้วยนะครับ โอ้โฮเพียบ รูปเยอะมาก นี่ นี่ ใช่ นี่เปิดที่วันเสาร์จ้า เลื่อนด้วยโอ้โฮขนาดโล ตัว เขาเรียกว่าอะไร มัสคอตยังน่ารักเลยอะ ใช่ๆ อื้อฮือ เพียบเลย นะครับผม แล้วก็ อันนี้โอ้โฮ Springboard ราคา60 บาทของเขาช่วงนี้เขามีเครื่องเล่น อ๋อเนี่ยที่บอกว่าอยู่ด้านหน้านี่ครับคุตโตะไทอิยากิอยู่นี่ แล้วก็นี่ครับ แมวกวัก แมวกวักครับ นี่เต็มๆโอเค โอ้โฮมี ดารุมะ ใช่ ในด้านหลังแมว ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ นะ เพราะว่าถ้าคุณเดินออกไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งคุณก็เจอโทโทโร่เหมือนเดิมแล้วครับ โอเคจบที่แมวกวักแล้วกัน ยังไงก็ ถ้าสนใจก็แวะเวียนไปกันได้ครับที่ Harajuku Thailand นะครับอยู่หนองจอกนี่เอง นะครับโอ้โฮซ้ายขวา มี นี่ด้วยโอ้โฮ เกือบไม่เห็น แต่จบที่แมวกวักอยู่แล้วตอนแรก ทำไปทำมามี โอ้โฮนี้ด้วยครับ แล้วก็กองด้านในด้วยครับตรงนี้ โอ้โฮ ใช่ๆ นะครับ สามล้อถีบคล้ายๆกันคล้ายๆกัน มันจะเป็นชื่อเฉพาะเขา คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นญี่ปุ่นแน่นอน ใช่ ใช่ อย่าลืมแวะกันมาให้ได้นะครับโอ้โฮ แวะมาให้ได้ ใช่ครับ ที่นี่เลยครับ Harajuku Thailand ครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ